สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องพิเศษใส่ใจ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมอะโวคาโดเป็นที่นิยม ทั้งๆที่มีราคาสูงสูง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของราคาที่สูงอย่างเดียวนะคะ แต่อะโวคาโดก็มีประโยชน์สูงสูงด้วยเช่นกัน เหตุผลก็คืออะโวคาโดเป็น superfood ที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย รับประทานได้บ่อย โดยไม่ต้องกลัวเสียสุขภาพเลยล่ะค่ะ กลัวอย่างเดียวคือการเสียเงินซื้ออะโวคาโดในราคาที่สูงนี่แหละค่ะ อะโวคาโดถือว่าเป็นผลไม้ที่มีไขมันสะสมอยู่จำนวนมาก แต่ไขมันพวกนี้ถือว่าเป็นไขมันที่ดีมีประโยชน์นะคะ แถมอะโวคาโดยังเป็นผลไม้ที่มีโปรตีนสูงด้วยล่ะค่ะ และโปรตีนที่อยู่ในอะโวคาโดนั้นเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ช่วยให้ขับถ่ายได้ดี หากใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนี่ยสบายใจได้เลยล่ะค่ะ และที่สำคัญใครที่อยากจะลดน้ำหนักอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ทางเลือกที่แนะนำสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักค่ะ เนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง และมีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลในปริมาณที่ต่ำ รวมทั้งยังมีกรดโอเลอิกที่ช่วยกระตุ้นสมองให้อิ่มเร็ว ไม่หิวบ่อย ถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีสำหรับการลดน้ำหนักอย่างมาก นอกจากนี้อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E สารต้านอนุมูลอิสระ โพแทสเซียม โฟเลต วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวซึ่งเป็นชนิดเดียวกับน้ำมันมะกอก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วย และยังมีสารแคโรทีนอยด์ต่างๆถึง 11 ชนิด โดยจะพบมากในบริเวณเนื้อที่เป็นสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือกนี่แหละค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะอะโวคาโดถูกนำมาพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณอีกมากมายเลยล่ะค่ะ มีสรรพคุณในเรื่องของการลดริ้วรอยแห่งวัย ใครอยากสวยอยากหล่อเกินวัย อย่าลืมอะโวคาโดนะคะ นอกจากนี้นะคะ การรับประทานอะโวคาโดเป็นประจำจะช่วยในเรื่องของกระดูกและฟันด้วย เพราะอะโวคาโดให้แคลเซียมในปริมาณที่มากพอสมควรเลยทีเดียว นอกจากนี้อะโวคาโดยังช่วยในเรื่องของระบบประสาท สมอง ลดความเครียด ผ่อนคลาย ลดความเมื่อยล้า และยังมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาการปวดหัวไมเกรนได้อีกด้วยนะ และอะโวคาโดยังมีประโยชน์อีกมากมาย สมกับคำว่า superfood นั่นแหละค่ะ ถ้าเทียบราคากับประโยชน์ก็ถือว่ารับได้เนาะ ราคาสูงหน่อยแต่เราก็ได้ประโยชน์คุ้มค่าแน่นอน และถ้าหาอะโวคาโดกินกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องพิเศษใส่ใจของเราด้วยนะคะ